สวัสดีครับ ใบย่านางตอน10ใช้แทนยานอนหลับ ใบย่านางที่ผมพูดถึงก็คือใบย่านางเขียวนะครับ ใบย่านางตอน10นะครับคำเตือน การกินใบย่านางจะทำให้ความดันต่ำนะครับ ดังนั้นเวลากินจะต้องระมัดระวังอย่ากินมากจนเกินไปเพราะอาจเกิดอันตรายต่อร่างกายได้ ถ้ากินไม่มากเกินไปกินแต่พอดีก็จะเป็นประโยชน์สูงสุดครับ นอนไม่หลับนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ทรมานอย่างหนึ่ง ผมมีน้ำหนักตัวประมาณ 54 กิโลกรัม ทดลองกินใบย่านางนะครับ เวลานอนไม่หลับนะครับ ก็กินขนาดใบละ10 เซนติเมตรนะครับ ก็กินประมาณ 5 ใบ จะกินหลังอาหารเย็นหรือก่อนนอนก็ได้ครับ ก็จะสามารถทดแทนยานอนหลับได้ คือหลับสนิทขึ้นและรู้สึกผ่อนคลาย ตื่นนอนขึ้นมาก็สดชื่นมากๆด้วยครับ ใครที่ใช้ยานอนหลับนะครับ ก็ลองเปลี่ยนมากินใบย่านางแทนนะครับ ลองดูถ้าดีเราก็กินต่อครับ ถ้าไม่ดีเราก็เลิกไปก็ได้ไม่มีปัญหาครับ เวลากินก็ไม่ต้องปั่นให้ยุ่งยากนะครับ เพราะกินแบบใช้เคี้ยวเอา รสชาติอร่อยดีด้วยครับ ชุ่มคอนะครับ จะทำให้เกิดความสะดวกเวลากินใช้เคี้ยวนะครับ มันจะสะดวก แต่ถ้าหากว่าเราไปปั่นอยู่เนี่ย มันก็อาจจะไม่สะดวกนะครับทำให้เป็นอุปสรรคต่อการกินใบย่านาง หรือเคี้ยวใบย่านางนั่นเองครับ ก็เคี้ยวเอานะครับ ก็จะเคี้ยวให้แหลกนะครับ แล้วก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ส่วนท่านที่จะอ่านข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็คลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่ครับ จากนั้นก็คลิกคำว่าซ่อม จากนั้นก็เลื่อนลงมาหาคำว่ารักษาตัวนะครับ คลิกคำว่ารักษาตัว ก็จะมีข้อมูลให้ท่านอ่าน แล้วก็วิดีโอให้ท่านชมครับสำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ